สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ เอ่อ หกถึงสิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ และชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้ว แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ายังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยยังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎนะครับ ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณไม่เอากับคนคนนี้แล้วล่ะคุณรู้สึกว่าโดนหักหลังโดนทรยศนะครับเขามีเรื่องปกปิดเขาทำไม่ดีกับคุณฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่า เออ ยอมแล้วกันถึงจะรักมากขนาดไหนฉันก็ยอมทิ้งยอมเสียไปแล้วคุณก็ค่อนข้างเศร้าและเสียใจมากในในสิ่งที่ผ่านมาแต่ว่า พอคุณเสียใจแล้วคุณตัดทิ้งทิ้งไปอ่ะเขาเองก็ ในอดีตเนาะก็ยังพยายามอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะครับ ช่วงปัจจุบันหลังห้ามีนาเป็นยังไงบ้างเนาะ ประมาณห้ามีนาเหมือนต่างคุณก็ไม่เอาเขาแล้วจริงๆอ่ะช่วงนี้เพราะคุณรู้สึกว่ามันเข็ดอ่ะแต่เขาเองพยายามอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้แล้วก็กำลังดูคุณอยู่ดูคุณอยู่ด้วยว่าคุณจะเอายังไงกับเขานะครับคือคุณเองตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยฉันแฮปปี้ดีแล้วนะบางท่านสนใจเรื่องการงานงานการเงินหรือเรื่องเรียนฉะนั้นคุณรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปเจอวงจรเดิมอีกแล้วฉันพอแล้วฉันเหนื่อยนะครับช่วงนี้คุณรู้สึกว่าอยากมุ่งไปข้างหน้ามากกว่าหรือเจอคนใหม่ๆมากกว่าแทนที่จะกลับไปเจอสิ่งเก่าๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เอามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เอ่อคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอะก็ยังมีความปรารถนาดีความรู้สึกดีๆเขาอยู่แล้วนะครับไอ้สิ่งเก่าๆเนี่ยยังลืมไหมก็ยังไม่ได้ลืมยังมีความรู้สึก มากมายกับเขาอยู่แต่เพียงแต่ว่า คุณรู้ดีว่าถ้ากลับไปแล้วจะต้องเจออะไรกลับไปแล้วต้องเป็นยังไงฉะนั้นคุณเลยเลือกที่จะไม่กลับไม่ว่าความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นมันยังคงอยู่ก็ตามทีฉะนั้นคุณรู้สึกว่าฉันเลือกไปข้างหน้าดีกว่านะยอมตัดสิ่งนี้แล้วเลือกไปข้างหน้า คุณมองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ แล้วเขาล่ะ เขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกผิดแหละในเคยสิ่งที่เคยทำผิดพลาดกับคุณมาแต่ตอนนี้เหมือนเขาอยากให้คุณอะให้อภัยให้ลืมสิ่งเหล่านั้นไปได้ไหมให้อภัยเขาได้ไหมเนี่ยเขากลับมาแล้วเนาะเออได้ไหม นะครับจะมาสร้างความสุขกันอีกครั้งหนึ่งทำดีๆตอนอีกครั้งหนึ่งน่ะนะครับก็ไม่อยากให้คุณปิดใจไปแบบนี้อยากให้คุณคิดถึงในอดีตที่ผ่านมาที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาที่ผ่านมาเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หกถึงสิบเอ็ดมีนาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบสองถึงสิบเจ็ดมีนาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดูหกถึงสิบ เอ่อสิบเอ็ดก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย หกถึงสิบเอ็ด มีนาคมช่วงนี้ชาวกรกฎก็ไม่ค่อยสนใจคนคนนี้เท่าไหร่เนาะเพราะคุณรู้สึกว่าอยากไปทำนู่นทำนี่มากกว่าไปสนใจเรื่องอื่นซะมากกว่าเขาเองก็ได้แต่เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆนะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความเศร้าหรือตีโพยตีพายบางอย่างเกิดขึ้นหรือโพสต์ลงโซเชียลประชดประชันหรือทำอะไรมีความเศร้าๆเกิดขึ้นนะทำอะไรเรียกร้องเออเรียกร้องความสนใจการใช้คำนี้มันทำให้คุณรู้แหละว่าเขาเองต้องพยายามสื่อ เออไอ้ไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นการสื่อสารไปถึงคุณคุณรู้ดีไหมคุณรู้แต่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้สึกว่า เออในเมื่อสื่อสารอ่ะไปคุยนิดนึงก็ได้อ่ะถ้าอยากคุยก็คุยถ้าอยากติดต่อก็ติดต่อนะครับก็จะมีการพูดคุยเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะ แล้วก็มาดูเอ่อระหว่างวันที่ แป๊บนึงนะสิบสองถึงสิบเจ็ดมีนาคมนะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะสิบสองถึงสิบเจ็ดมีนาคมพอในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปพูดคุยหรือทำดีๆอะไรกับเขาเนี่ยนะแต่ว่าช่วงพอผ่านมาเสร็จปั๊บนึงเนี่ยคุณเองก็จะเริ่มถอยห่างอีกแล้วเริ่มเริ่มเริ่มถอยมาอีก ถอยมาอีกก้าวนึงถอยมาอีกก้าวนึงนะครับเขาเองก็จะรู้สึกว่าอะไรวะคุณเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยทำมาทำแบบนี้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะครับเขาเองก็มีความเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็มองว่าคุณอาจจะไปมีคนอื่นแล้วหรือเปล่าที่ทำแบบนี้นะครับนะแต่จริงๆคุณเองอะ ไอ้ความรู้สึกอะไรพวกนี้มันมีอยู่แต่คุณเองไม่อยากให้มันรู้สึกมากไปกว่านี้เพราะคุณคุณมองว่าถ้าเกิดรู้สึกไปมากกว่านี้เดี๋ยวก็ต้องกลับไปวังวนเดิมฉะนั้นคุณรู้สึกไม่อยากกลับเป็นแบบนั้นอีกแล้วก็เลยพยายามถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ